ในสายตาของคนทั่วไป กระดูกอาจเป็นสิ่งที่ไร้ค่าไม่มีประโยชน์ และมักจะถูกทิ้งขว้างอยู่เสมอ แต่นั่นไม่ใช่สำหรับโบนโวต โบนโวตเป็นโครงกระดูกล้ำค่า มันมีชีวิต และชีวิตของมันลึกลับ น่าสนใจมาก Trevor henderson ได้โพสต์ภาพโบนโวตลงบนอินสตาแกรมเป็นครั้งแรก ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน คริสต์ศักราช สองพันสิบแปด เป็นภาพห้องเก็บของที่เต็มไปด้วยกล่อง และชั้นวางของระเกะระกะ มีโครงกระดูกคล้ายมนุษย์อยู่ร่างหนึ่ง สูงประมาณ เจ็ด ฟุต หัวเกือบชนเพดาน ยืนในมุมมืดๆ หลังกล่องสีเขียว สิ่งที่แปลกประหลาดสะดุดตาที่สุด คือส่วนหัวกะโหลกของมันที่มีสองชั้น กะโหลกด้านนอกแบะออก จนเผยให้เห็นส่วนด้านใน ที่เป็นกะโหลกขนาดเล็ก เท่าหัวเด็กซ่อนอยู่ เทเวอร์ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในคอมเมนต์ว่า หัวกะโหลกด้านนอกของมันเปิดปิดได้ถ้ามันต้องการ โดยเฉพาะเวลาที่ตื่นเต้นมันจะเปิดออก และในทางทฤษฎีมันสามารถเปิดปิดเป็นจังหวะ หรือทำเป็นสัญญาณรหัสมอร์สได้ ต่อมาเทเวอร์ได้โพสต์ภาพที่สองในวันที่ เก้า พฤศจิกายน คริสต์ศักราช สองพันสิบแปด เป็นภาพที่โบนโวตอยู่ในห้องที่มีหม้อแรงดันไอน้ำและอุปกรณ์ต่างๆคล้ายในโรงงาน หรือห้องควบคุมที่ไหนสักแห่ง มันยืนหลบอยู่ในเงามืดๆ และยื่นแขนออกมา ท่าทางเหมือนกำลังจะทำอะไรบางอย่าง เทเวอร์ได้เปิดเผยถึงนิสัยของโบนโวตว่า มันไม่ได้ดุร้าย มีนิสัยน่ารัก เป็นเด็กดี แต่ก็ต้องคอยระวัง เพราะมันชอบแกล้งคนให้ตกใจ มันอาจแกล้งเอาของไปซ่อน เมื่อคุณไม่อยู่ หรืออาจแอบกินขนมที่คุณวางทิ้งเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่ามันกินจริงๆไม่ได้ เมื่อมันพยายามที่จะกิน มันก็จะทำขนมหล่น ลอดโครงกระดูกกรามของมัน เรี่ยราดกระจัดกระจายไปทั่ว ให้คุณต้องลำบากคอยเก็บ และเมื่อดูจากภาพนี้ ก็พอจะเดาได้เลยว่าเจ้าโบนโวตคงจะมีแผนการอะไรบางอย่างแน่ๆ มันอาจจะดับไฟหรือทำให้เครื่องมือเสียหาย เพื่อแกล้งมนุษย์ให้หัวร้อนเล่นเป็นแน่ เทเวอร์ได้โพสต์ภาพโบนโวตอีกครั้งในวันที่ หก มิถุนายน คริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นภาพสเก็ตขาวดำที่เผยให้เห็นรูปร่างของโบนโวตแบบเต็มตัวอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรก นั่นทำให้เราได้รู้ว่าส่วนท่อนล่างของมันที่ซ่อนอยู่ในเงามืดมาตลอด แท้จริงแล้วมันขาดหายไปตั้งแต่ระดับเอว มันเป็นโครงกระดูกที่มีแต่ครึ่งท่อนบน ซึ่งประกอบไปด้วย หัว ลำตัว และแขนสองข้าง มันไม่มีขาและเท้า มันเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนด้วยแขนและมือ เสียงกระดูกกระทบกับพื้น รวมกับเสียงหัวกะโหลกที่เปิดเข้าเปิดออกของมัน จะทำให้เกิดเสียงคล้ายๆคนเคาะระนาด เพราะฉะนั้นในยามค่ำคืนเมื่อใดก็ตาม ที่ได้ยินเสียงดนตรีคล้ายระนาดลอยมาเบาๆ คืนนั้นคุณอาจมีโอกาสโชคดีที่จะได้พบกับมันก็เป็นได้ เทเวอร์ได้โพสต์ภาพของโบนโวตอีกหลายต่อหลายภาพ ซึ่งแต่ละภาพก็จะเผยให้เห็นลักษณะนิสัยของมัน อย่างเช่นภาพนี้มันแอบซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าเด็ก ที่มีสติกเกอร์รูปดาวกับพระจันทร์ ติดอยู่ตรงด้านนอกของตู้ มันคงจะรอคอยจังหวะและแอบคิดแผนการ แกล้งคนอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แน่ๆ โบนโวตมีนิสัยที่มีความอยากรู้อยากเห็น มันชอบแอบฟังคนคุยกัน หรือชอบฟังเสียงแปลกๆต่างๆ แม้ว่ามันจะฟังไม่รู้เรื่องก็ตาม มีผู้นำเรื่องราวของโบนโวตไปขยายความเล่าต่อๆกัน ซึ่งไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน เรื่องมีอยู่ว่า มีโรงละครแห่งหนึ่ง ตั้งแต่นำตุ๊กตาโครงกระดูกครึ่งท่อน ที่มีหัวกะโหลกสองชั้น เข้ามาไว้ทำการแสดง ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆ อย่างเช่น โคมไฟอยู่ๆก็ตกลงมาใส่คน มีดที่ใช้ในการแสดงถูกเอาของจีนมาสับเปลี่ยน แล้วก็เกิดเหตุอื่นๆบ่อยมาก จนเจ้าของต้องปิดกิจการเพราะเชื่อว่ามีอาถรรพ์ หลังจากที่ปิดกิจการ ของต่างๆในโรงละครก็ถูกขาย ให้แก่นักสะสม รวมถึงหุ่นตัวนั้นด้วย มันถูกขายเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆ และทุกครั้งที่ไปอยู่กับเจ้าของใหม่คนไหน เจ้าของใหม่คนนั้นก็จะได้รับโชคร้าย และเกิดอุบัติเหตุอยู่ตลอดเวลา จนทนไม่ไหว มีเจ้าของคนหนึ่ง เห็นว่าหุ่นตัวนั้นมีความสมจริงมาก จึงตรวจสอบดู พบว่ามันเป็นกะโหลกและโครงกระดูกของมนุษย์จริงๆ เขาจึงรู้ว่าอาถรรพ์ทั้งหมดเกิดจากหุ่นตัวนี้ ด้วยความโมโห เขาจึงพยายามเผาทำลายมัน แต่สุดท้ายชายผู้นั้นกลับกลายเป็นศพเสียเอง เขาถูกพบว่านอนตายในสภาพที่ท่อนบนของร่างกายขาดหายไป นี่ก็คือเรื่องราวลี้ลับของโบนโวตเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับโบนโวตก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก่อนจบคลิป กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย